อ่ะสวัสดี งานเยอะเหลือเกินช่วงนี้ คืออ่าวันนี้จะมาให้ดูการทำ ใครเคยเห็นไอ้นี่มั่ง เสียงมันก็จะมี อ่า ที่เขาหนีบใส่ใส่ใส่ธนบัตร ที่เขาหนีบใส่ธนบัตร ส่วนมากเราก็ใส่ใส่ตังค์ใช่ป่ะ แต่วันนี้จะมาสอนให้ทำ ตัวนี้หาเล็กๆน้อยๆทำหนังพวกนี้ขายดีนะ ขายดีนะพวกนี้ มีลูกค้าเขาสั่งมาก็เลยทำให้เขาไป ทีมงานเราก็เยอะมากแต่ก็อ่ะ เมื่อเขาติดตามในช่อง YouTube เราเราก็ต้อง ต้องทำกันไปอีกนะ ก็คือไอ้ช่องช่องใส่บัตรเนี่ย คือเคยเห็นใช่ป่ะที่เขาใส่ ที่เขาหนีบที่เขาหนีบตังค์ ตัวเนี้ยเราสามารถไปหัดทำเล่นๆแล้วก็ขายได้นะก็ขายกัน สี่ห้าร้อย อ่ะ เดี๋ยวบางจะมาบอกเคล็ดลับมันเนี่ยเคล็ดลับจะดูดูมันง่ายๆนะแต่มันก็ไม่ง่ายนะถ้าเราไม่รู้สูตรมัน เราตัด pattern กระดาษเสร็จแล้ว เราต้องตัด pattern ชิ้นหน้า กับชิ้นหลังเนี่ย ไม่เท่ากันนะ อันนี้นี่เป็นแค่ pattern กระดาษก่อนนะเพราะเดี๋ยวเราจะลง เราจะลงหนัง เราจะลงหนัง ทีนี้พอนึกออกใช่ไหม pattern กระดาษตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยตัวหนีบตัวเนี้ยหาซื้อไอ้นี่น้องก็ซื้อมาจาก Lazada มั้ง ซึ่งมันมีขายเยอะแยะตรงนี้ก็จะเป็นหนีบ ตัวกิ๊บหนีบตัวเนี้ยมันมีหลายอย่าง อ่ะ ตัวเนี้ย พอเราได้ตัวนี้เราตัด pattern ตัวนี้แล้ว เราตัด pattern ตัวนี้ เพื่อเดี๋ยวเราจะเย็บไง เห็นปะ เออเออเย็บเนี่ย เนี่ยเย็บนี่เย็บนี่เย็บนี่ เย็บนี่ pattern สองชิ้นหน้าหลังแต่เราก็สามารถเล่นลูกเล่นที่จะไปใส่ ใส่นามบัตร อะไรก็ได้อีกใช่ป่ะแต่นี่เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาขอแค่แบบ เรียบๆอย่างเนี้ย ทีนี้เราก็ลงไปตัดลงบนหนัง เราได้ pattern เสร็จเรามาตัดบนหนัง ใช่ป่ะเรามาตัดบนหนัง ตัดเป็นหนังเอา pattern ตัวนี้เราต้องวัดให้เป๊ะก่อนนะ ต้องวัดให้ได้ขนาดเท่ากันหมดเลยวัดให้ขนาดให้เท่ากันหมดเลยวัดให้มันเท่ากันหมดเลย เนี่ย วัดให้เท่ากัน เนี่ย แล้วเสร็จ เราค่อยมาทาบเราเขียนไว้ด้านหลังด้านหน้า เนี่ยหลังก็หลัง อ่าหลังใช่ใช้ทุกอย่างเวลาจะลงหนังจริงจำไว้เลยว่าต้องใช้ pattern กระดาษก่อน pattern กระดาษ pattern กระดาษ pattern กระดาษ บางนี่ก็เสียงมันก็จะมีนะคืองาน เยอะมากทำงานคนเดียวมันแบบคืองานทุกชิ้นนะรองเท้าอะไรแล้วแต่ไม่ว่าจะมาซ่อม หรือจะมาตัดใหม่เราต้องทำเองหมดเราต้องผ่านกรรมวิธีในการทำเอง อ่ะ วางเสร็จหนังให้ได้จะประกาศเคมีขีดมา อ่า ขีด เนี่ยขีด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  ต้องดูให้ดี ดูให้ดี ตำแหน่งนี้สำคัญเลยนะ ไอ้ชิ้นหลัง ไอ้ปากกาตัวเนี้ยไอ้อย่างอื่นลบไม่ออกนะต้องใช้น้ำมันจักรอย่างเดียวลบนี่ก็บอกสูตรอีกบอกเทคนิคอีกเราขีดไว้กี่อันอ่ะกี่อันเบอร์หนึ่ง เพิ่มเก็บไป ต่อไปชิ้นหน้า นี่คือชิ้นหลังอันนี้ก็คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราก็ตัดไว้เลย หนังนี่ต้องเลือกนะนี่ตรงนี้บางซื้อมาเป็นตัวบางก็เลือกไอ้ที่ว่า ริมริมของหนังอะที่มาริมริมของหนังเราซื้อมาเป็นตัวตัวเป็นซี่ๆเราก็สามารถเก็บริมริมพวกนี้มาทำพวกสายนาฬิกงนาฬิกากระเป๋าตรงกระเป๋าตัง ได้หมดเลยนะทำได้ทุกอย่างเลยนะเศษหนังใช้ประโยชน์ได้หมดเลยจึงใช้แบบคุ้มค่าคุ้มค่าที่สุดในการทำในการทำงาน เพราะว่าหนังตัวที่จะได้กำไรก็คือเศษพวกนี้แหละไอ้ตัวใหญ่ๆไม่ค่อยได้กำไรหรอก ชิ้นงานใหญ่ๆไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่หรอก อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบแล้วก็เย็บเป็น handmade ซึ่งซึ่งจะสวยมาก ซึ่งจะสวยมาก นี่คือบางบอก ให้สามารถทำขายได้นะ อย่างเช่นทำ กระเป๋าพาสปอร์ต อะไรได้หมดเลยกระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังค์มันก็มีสูตรหมดเพราะว่าในช่องของบางเนี่ยมันมีตั้งแต่ซ่อมสปาตัดชิ้นงานทุกชิ้นเพราะบางนี่ก็งานเยอะมากเนี่ยอย่างหนังเนี่ย สีแดงก็มี สีเม็ดมะขามนะตรงนี้จะแพง จะแพงหน่อยแต่เราก็ต้องลงทุน เราต้องลงทุน สีดำส่วนมากบางจะใช้หนังนิ่ม บางจะใช้หนังนิ่มอ่ะ และที่ที่แพงๆก็มีมีมี ตัว อ่ะ อ่ะที่แพงๆก็มีเออโทษโทษโทษ อ่ะ ของเราเรียลลิตี้เรียลลิตี้เรียลลิตี้ อ่ะ หนังตัวนี้ก็คือหนัง หนังเจซี่เห็นปะ ส่วนนี้ก็ หนังดิบ หนังดิบ ธรรมชาติ หนังดิบธรรมชาติ นะตัวนี้สำหรับพวกฝาดที่เราจะย้อม เอามาย้อมหรือทำสีอะไรแล้วแต่ หนังโอเคซี่ หนังนิ่ม เนี่ย พวกนี้ตัวก็หลายพันอยู่ อ่ะสีมันบักขาด ชอบสีแดงสดใสก็ว่ากันไป นะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อส่วนตัวตอกตัวเนี้ยเราก็เป็นลูกเล่นที่สามารถตอกชื่อนู่นนี่นั่น งานเครื่องหนังเป็นงานที่สามารถทำเงินได้นะถ้าเราตั้งใจทำและดูดูในคลิปบางไม่ว่าจะเป็นเครื่องหนังรองเท้ารู้จักอะแดปรู้จักคิดคือทุกคนที่ติดตามบางอะนะบางจะบอกให้ว่าบางเริ่มต้นจากศูนย์ จากครอบครัวที่ยากจนไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้บางสามารถตั้งหลักตั้งฐานตั้งตัวสร้างตัวได้และส่งให้คนอื่นได้ต่อเพราะความที่บางมุ่งมั่นและไม่เลิกที่จะทำแล้วก็บางอยู่ในวงการรองเท้าบางมองว่าตั้งแต่บาง บางทำมามันก็ไม่เคยที่จะตกอับอับจนนะ มีแต่แบบอยู่ได้และก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำไม่ทันส่วนไม่มีงานนี้น้อยมาก อาจจะช่วงแรกๆเปิดร้านสักสักหน่อยอ่า เดือนสองเดือนที่แรกๆเริ่มต้นแรกๆเนี่ย บางเปิดร้านครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยจำได้เลยว่ามีได้วันนั้นได้รู้สึกจะได้ประมาณ แปดร้อยบาทโคตรดีใจเลยโคตรดีใจเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเป็น และก็ฝีมือ คำว่าฝีมือคือเอาใจใส่กับงานไม่ว่าจะเป็นเครื่องหนังเมื่อไรแล้วแต่แล้วก็มีสไตล์ของเรามีสไตล์ของเราไป คือช่างเยอะแยะช่าง เยอะในประเทศไทยแต่เราก็ต้อง มีจรรยาบรรณและก็มีความรักที่จะทำนะบางขอฝากด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไอ้ กระเป๋า หนีบสตังค์ นะโอเคนะครับเดี๋ยวบางทำงานต่อ